Gaming Gears Thailand Talk to You Ni No Kuni Cross World เกม MMO สุดมันเล่นฟรีได้แล้ววันนี้มาพร้อมระบบ NFT แลกเปลี่ยนเงินในโลกออนไลน์ เพิ่งจะเปิดบริการให้เล่นกันแบบสดๆ ร้อนๆ เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองสำหรับเกม MMO แนวเก็บเลเวลผจญภัยแบบ Open World กับเกม Ni No Kuni Cross World หากใครเป็นแฟนอนิเมะเกี่ยวกับต่างโลกแล้วเราก็ต้องเคยผ่านตากันมาบ้าง เพราะเกมนี้ได้ดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อดังทางแพลตฟอร์ม Netflix อีกด้วย สายอนิเมะคงโดนใจกันไม่น้อย สำหรับเกม Ni No Kuni Cross World ถือว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว เพราะมียอดดาวน์โหลดอย่างถล่มทลาย ทั้งทางช่องทาง iOS และทาง Android และมีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมมือถือผ่านทาง PC แล้วเราก็บอกเลยว่าทางผู้พัฒนา Netmarble ได้ทำเวอร์ชั่นสำหรับ PC มาโดยเฉพาะอีกด้วย ฟาร์มเพลินๆกันเลยงานนี้เกม MMO คุณภาพเยี่ยมที่โด่งดังมาตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันณตอนนี้ได้เปิดให้บริการทั่วทั้งโลกแล้วเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้เล่นปัจจุบันจะเป็นเซิร์ฟ global นั่นเอง โดยภายในเกมนี้จะคล้ายๆกับเกม MMO ทั่วๆไป ที่ผู้เล่นต้องเก็บเลเวลเฟ้นหาอุปกรณ์เพื่อพัฒนาตัวละครของคุณให้เก่งยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ Ni No Kuni Cross World นั้นแตกต่างจากเกมทั่วๆไป ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือในเกมนี้จะเรียกว่า Imagen นั่นเอง เจ้า Imagen นี้จะทำให้คุณนั้นเก่งขึ้นอย่างมาก มันจะช่วยคุณต่อสู้แถมมี skill ด้วยนะ Imagen แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งสายโจมตี สายป้องกัน และสายสนับสนุน ใครที่ชื่นชอบสายไหนก็สามารถไปหาไว้ข้างกายได้ตามสะดวกเลยนะ เกมนี้ไม่ใช่มีดีแค่ระบบเกมอย่างเดียว เพราะเกมนี้สามารถทำเงินให้กับเราได้อีกด้วย โดยผู้พัฒนาได้นำระบบ NFT เข้ามาในเกมนี้ ภายในเกมจะมีแร่ชนิดหนึ่งที่ส่งผลต่อการพัฒนาตัวละครเป็นอย่างมาก แร่นั้นก็คือเทอไรนั่นเอง เทอไรมีไว้ใช้ในการพัฒนาตัวละครให้แกร่งยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ ยังสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินแบบออนไลน์ได้อีกด้วย Ni No Kuni Cross World เกม MMO ภาพสวย เนื้อเรื่องดี มาพร้อมคุณภาพแบบคับจอ ใครที่ได้เล่นแล้วเป็นอันต้องติดใจ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้เลยนะ เล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และวันนี้ขอตัวลาไปก่อน หากมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ จะอัปเดตให้ใน Gaming Gears Thailand Talk to You และวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆ ที่เจาะลึกจัดเต็มอุปกรณ์ gaming ต้อง Gaming Gears Thailand เท่านั้นนะครับ